สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็ เอาแป้นมาอยู่ในป่าอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ เราก็จำเป็นต้องพากันเลี้ยงในป่านะครับ เนื่องจากหญ้าเยอะนะครับในป่านะครับผมนี่นะที่ปางเราหญ้าก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ หญ้าที่เราตัดก็สั้นลงสั้นลงนะครับ แต่หญ้าในป่าเราก็ ขยับเข้าไปไกล ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะ นี่เราก็ผูก หมดแล้วนะครับ ด้านล่างนี้นะครับผมนี่นะทุกคนนะครับ อันนี้คือแป้นเรากินหมดแล้วนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับนี่ จะเห็นบอกว่าจะเห็นเลยว่าป่าหญ้านี่เรียบหมดเลยนะ นี่นะครับ ก็จะมีด้านนี้ครับ เยอะนะครับ นี่เราขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ผมนี่นะครับ ก็มีโซ่ยาวอย่างนี้นะครับ ผมนี่ นี่นะเราปล่อยไม่ได้นะครับ ถ้าปล่อยแล้วเราจะไม่เจอช้างเลยนะครับ ต้องหากันเป็นวันสองวันนะครับ ผม เพราะฉะนั้นนะครับ ช้างบ้านเราก็มีโซ่ตลอดนะครับ ถ้าเป็นช้างปล่อยเราก็ต้องเฝ้าดูแลเขาทั้งวันอย่างนี้นะครับ ผม นี่ฮะแป้นเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผมนี่ <coughs> วันนี้เราเข้าป่านะครับ ผมนี่ แป้นเรากินหญ้าเก่งไหมครับ ดูฮะ ไปเรื่อยๆดูเก่งตรงไหนเนี่ยเออ ข้างหน้าก็มีหญ้านะครับจะเลือกกินนะครับ ถ้าอยู่ในป่าอย่างนี้นะ เขาเลือกกินนะครับนี่ <coughs> เขาก็จะเลือกกินของเขานะครับ ผม ดูฮะมีเล่นมีถูมีไถต้นไม้เยอะนะครับ ผม นี่ฮะ บรรยากาศดีนะครับ เช้านี้นะครับ ผม ส่วนเราอยู่ที่ปางนะครับ เราก็ตัดยังตัดหญ้าให้เขานะครับ ผมแม่แป้นเราก็ ไม่ต้องตัดให้เขาแล้วนะครับ เนื่องจากเขามากินหญ้าในป่านะครับ ตกเย็นมาเราก็ไปรับเขานะครับ ให้ดื่มน้ำนะครับ วันนี้ดื่มน้ำไปที่เรียบร้อยแต่ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ผมพอดี วันนี้เรามาสายหน่อยนะครับ ก็เลย ไม่ทันอาบน้ำนะครับ ผมอ่าไม่เป็นไรครับ แต่ดื่มน้ำสำคัญมากนะครับ พอดื่มน้ำเสร็จเราก็ต้องพาเข้าป่าเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมแป้นจ๋า แป้น อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยนะ กินให้อร่อยนะลูกนะ กินอิ่มๆด้วยล่ะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อมารับนะ โอ้โหนะครับรู้เรื่องนะครับ ผมแม่แป้นของเรานะครับ ช้างฉลาดนะครับ ผม ช่วงนี้ไม่ได้กินกล้วยเลยนะครับ แม้แต่หวีเดียวก็ไม่ได้กินนะครับ ปางเราก็ปิดนะครับ ผม ก็มีกล้วยอยู่ครับ ก็จะให้เฉพาะช้างแก่ช้างเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช้าง สุขภาพไม่ดีนะครับ ส่วนแป้นเราไม่ได้กินนะครับ เป็นช้างที่มีฟันครบเครื่องนะครับ ผมคือไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยก็ไม่ได้กินกล้วยเลยนะครับ ผม นี่นะโอ้โหดูหญ้าเขากินนี่ครับผม มัดใหญ่เลยนะครับนี่ฮะวันนี้คง กินอิ่มแน่นอนเลยนะครับผมนี่นะครับทุกคนนี่หญ้าที่เขียวๆแบบนี้กินหมดเลยนะครับผม เนี่ยหญ้าเส้นแบบนี้นะครับนี่ กินหมดเลยนะครับผมเป็นอาหารที่ช้างชอบมากเลยนะครับ ก็มีเฉพาะที่ในป่าเท่านั้นนะครับที่ปางนี้ไม่มีแล้วนะ นี่นะครับต้องเข้าป่าลึกๆนะครับถึงจะมีนะครับผม อร่อยไหมคะแป้นอร่อยไหมลูก อร่อยไหม แป้นอร่อยนะ ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบอยู่ในป่าไหม ชอบนะ โอ้ชอบนะครับผมนี่นะ ก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับทุกคน เนี่ยในป่านะครับ โอ้โห เอารอบนี่วิวสวยมากเลยนะครับผมนี่ วันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตกมาเมื่อวานสองวันแล้วนะครับผม หวังว่าฝนไม่ตกนะครับเราจะได้เข้าป่ากันสะดวกสบายนะครับผมช้างก็จะได้ เราต้องระแวงนะครับดินสไลด์อะไรอย่างประมาณนี้นะครับผม นี่ นี่นะฮะ ซูมดูแม่แป้นเราหน่อยนะครับผมนี่ ปล่อยให้เขากินตรงนู้นนะครับผมนี่ความสุขเลยนะครับ ถ้าเราผูกในป่าบ่อยๆนะครับคงอ้วนนะครับอ้วนกว่า <laughs> อยู่ที่ปางแน่นอนเลยนะครับไม่ต้องมากินกล้วยก็ได้นะครับผม แค่หญ้าในป่ากินได้อิ่มทุกวันก็อ้วนได้นะครับผม หญ้าที่ปางเรานี่ต้องตัดนะครับ ไม่พอกินแน่นอนเลยครับต้องตัดอย่างเดียวถ้าเราตัดทุกวันเยอะๆครับก็คงคงพออิ่มได้นะครับคงอ้วนอยู่นะครับ นี่ ไปแล้วนะแป้นแป้นจ๋า พอไปแล้วนะ bye bye นะลูก bye bye ค่ะ bye bye จ้าคนสวย bye bye กินให้อร่อยอิ่มๆนะ ระมัดระวังด้วยนะ เดินดีๆล่ะดูเส้นทางด้วย มองทางด้วยนะ ไม่ใช่กินอย่างเดียวนะลูก กินให้อร่อยด้วยนะ พ่อกลับแล้วนะ โอเคนะครับผมนี่นะเราก็เดินทางกันกลับนะครับผมก็แม่แป้นเราไว้ตรงนี้แหละนะครับผมไม่เสียเวลาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปตัดหญ้าให้คุณออสนะครับผม บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้าคนสวย พ่อกลับแล้วนะพ่อกลับแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากติดตามแป้นด้วยค่ะ แป้นบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับผม นี่นะครับก็กลับแล้วนะครับผมบรรยากาศที่ปาง ด้านล่างจะเป็นปางนะครับนี่เราอยู่บนดอยนะครับ แถวนี้กินเรียบเลยนะครับผม อากาศดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ